อีแออี
เออีเอ
เอาเธอทำอะไรอยู่ดิ
เออ
อ่ะเอา
ก็ยืนกึ่งอะไรเนี่ย
เอามาอ่ะ
อย่ามากึ่ง
อย่ามากึ่งอย่าหยือ
เออเออเริ่มเลยค่ะ
เขายังไม่ได้กรรมการยังไม่ได้ถามเลยแต่ชื่อเขายังไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไรนี่คนคนนี้เขาทำอะไร
แนะนำตัวก่อนครับ
พูดได้แล้วค่ะ
อ่า
พูดว่า
ว่ามาแล้วฮะ
กรรมการเลยงง คุณก้อยคุณงงไหมเนี่ย
ที่มา
น่ะคุณก้อยยังงงเลย ถ้าคุณก้อยงงแสดงว่า ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
แสดงว่าหยือ
เออ
อ้าวสวัสดี
กรรมการอึ้ง
อุ้ยเสียงใหญ่
พอดีว่าผมพูดได้เลยครับ
เอ้ายูซีคือบอกได้
เออ
แต่ก่อนมา คุณโกหกว่าเรานี่
เออ
คุณโกหกคุณ
เป็นตัวสงสาร
ทำคะแนนสงสารหรือเปล่านี่
ใช่
แม่งดีกัดปากจริงๆนะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ใช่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 
ไทยทีบเนี่ยเธอทำอะไรเด็กหญิง
อะไรของเราอ่ะคะแนนเลยค่ะเดี๋ยวขอเชิญหาแป๊บนึงนะคะเชิญค่ะแป๊บนึงค่ะ
ขอแฮอะไรนะ
ลำเป็นไหมเหมือนเขาน่ะลำอ่ะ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 
เอิ่มเริ่มเลยครับ
ใช่
ผม
เขาพูดได้แล้ว
เออ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นแล้วทำอะไรเป็น
ความสามารถของผมนะครับ
อ่า
คือ
คือ
ยืมเงินแล้วไม่ต้องคืนครับ
หนีศาสนาออกไปเวทีเราไม่สนับสนุนคนแบบนี้นะครับ เวทีเรา กัดไปอีกแล้วเขียวก็เลยสิมุนแล้วล่ะ
เออปากมันเป็นร้อยเลย
วันนี้ผมผมจะมาโชว์ลำเพลิน
ลำเพลิน
เป็นลำเพลินที่ผมร้องได้ยาวๆโดยไม่มีวันจบเลยครับ
เฮ้ย
แล้วไม่มี
กรรมการจะไม่ป่วยตายก่อนเหรอ ดูหน้าสิกรรมการนี่
ป่วยอะไรอยู่ข้างๆนี่
เป็นเพลงที่ผมสามารถร้องได้ยาวๆเลยครับ
ยาวแค่ไหน
ยาว
ปัตตานี
ยาวยาว
เชียงใหม่ปัตตานีไหม
ยาว
กว่านั้นอีกเหรอ
ไปฮอดอเมริกาเลยครับ
โอ้ย
ไปหอน
ไปหอดเลยเหรอ
เอา
โอ้ผมแค่แรก
ภรรยาเธอไปไหนนี่
เออเออเออ
มาด้วยกันทำไมทิ้งกันล่ะ โอ้ย
ภรรยา
การมันจะมีสองคนหนึ่งว่ามาออดิชั่นหรือ
เข้าแอปอยู่ครับ ตกกุ้ง
พอดีว่า
ว้าย
พยาขึงอยู่
พอดีว่าเป็นคนละโชว์การแสดงเลยครับ
คนละโชว์เหรออ๋อโอเค
คนคนละวง
เอาถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เราอยากชมกันแล้ว
ขอโทษนะคะขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยรายการบอลเป็นอย่างนอกแบบนี้เนาะ
แล้วฮอเหรอ
ชอบซื้อรายการยังไง
ผมผมขอขอดนตรีด้วยได้ไหมครับ
ออดิชั่นยังนี่อันนี้ออดิชั่น
อ่ะดนตรี
ดนตรีลายอะไรเอาดนตรีเอาอาจารย์ดนตรีพร้อมนะครับ เดี๋ยวเขาจะโชว์นัดกันแล้วใช่ไหม
ครับผม
ลายอะไรนะลำเพลิน
ลำลำ
ลงศูนย์ไหมหรือว่าลงหนึ่งเลย
ไม่ลงครับไม่ลงศูนย์ครับ
มีลงหนึ่งด้วยเหรอ
ครับ
ตึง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 เอาดนตรีมาไหมเขาเล่นเอาเอง
เออ
ตึงตึงตึง
ปุ้งปุ้ง
ไอ
ปุ้ง
ดีผมผู้นี้ละดังดีก็โม
ก็คือว่าจ้างหมอลำเนี่ย
ผมผู้นี้ละเสียงดีก็โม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 ละผมผู้นี้ละเสียงดีก็โมผมผู้นี้ละเสียงดีก็โมผม
เพลงอะไรวะ
หยุดก่อนได้ไหม
ผู้นี้ ครับผม
เนื้อมันมีแค่นี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้ยแต่แต่ฮอต
เออ ผมพูดแล้วมีดีกว่ามูซัมนี่บอกเออ
ปัตตานีเธอระเบิดกับมาเศร้าร้องแล้วรุ่นนี้นะ
เป็นเพลงที่ผม
อะไรเธอเอาอะไรมาโชว์เนี่ยทำไมมัน
ร้องได้ยาวๆเลยครับ
เพลงอะไรมีสองคำสามค
เออ
เพลง
ำกรรมการฟังวักเดียวจือจือได้เลยนะนี่
ผมผู้นี้ เก่งมากครับกรรมการ
ไหน แฟนเธอไปไหนแล้ว
โอ้แฟนผม ไป
เธอมีอันอื่นไหมอันนี้อันนี้เดี๋ยวกรรมการลงคะแนนก่อนนี้
เออเออ
ยังไม่ผ่านนะ ถ้าถ้ามีแค่นี้คือยังไม่ผ่านรอบออดิชั่นนะ
อันนั้นอันนั้นอย่างก่อนรายการที่เขากดนั่นคือเรียกว่าอย่าง
กรุง
เดอะอะไรวะเดอะอย่าง
เดอะไว
ผมไม่รู้เว้ยอันนี้เป็นสามพันที่มันออดออนนั่นสิไหมรายการยัง
ไม่ต้องข้ามติด
ไทยแลนด์ก็ทาเลน
ไม่ใช่ เออใช่แล้วอันนี้รายการอะไรไทยไทยลาว
ไทยแลนด์กินแล้วง่วง
ฮะนี่ก็
ไทยแลนด์กินแล้วง่วง
ไทยแลนด์กินแล้วง่วงรายการ
เอาเอาไม่ต้องข้ามจ้ะ
เอาไม่เอาไม่ได้ความเอาไม่ได้ความ
ออดิชั่น
ล่ำเหรอเออ
แคบไว้
รอบเพลง เอามันฮัลโหลให้โจสามเพลง เพลงช้า
ทำไมพี่
แล้วก็เพลงเร็ว แล้วก็เพลงเร็วเร็ว
อืม
สามรอบเลย
สวัสดีค่ะ
อืมเบรแล้วถ้าจะ
เอาเบะทำไม
เออ เราต้องเข้มแข็งนะขึ้นมาบนเวทีเราจะมาแบบ
ถ้าคุณไม่มีความกล้าคุณมาไม่ได้นะรายการเราคือต้องกล้าต้องกล้าแสดงออก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
The show must go on
โลออน
โอ้ย โอ้ยปล่อยเต่าสนั่นหวั่นไหวเลยนะนี่
นี่แหละ
วันนี้มันพักไหมเนี่ยพี่
กินแล้วง่วง
มันพักนี่
ไหนล่ะเด็กหญิงวัดไปไหนนะเธออีกคนทำไมไม่มาสักทีนี่
เออ
มีคะมีชัวร์
มีมีพูดออดิชั่นแค่นี้เหรอคนเดียวเนี่ยเหรอ
นี่ไงสองคนนี้ไง
เออนั่นไงนั่นไง
อ่ะน้องปาย
น้องปาย
น้องปายมาออดิชั่นหน่อยลูก
น้องปายมาช่วยเขาสินี่
ช่วยอะไร
มาช่วยออดิชั่น
ออดิชั่น
ออดิชั่นคนที่สามน้องปายครับปรบมือเลยครับอ่ะเร็ว
เดี๋ยว น้องคนนี้ยังไม่ได้ไม่จบเลยนี่รอบ
ผ่านไหมนี่ผ่านไหมนี่
ยังไม่ผ่านครับเดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวอี
ยังยังยัง
เออ
กรอบต่อไป ไม่ต้องไม่ร้องไห้ครับเพราะรายการเราไม่มีคะแนนสงสารนะครับ
ใช่ใช่ขึ้นมาโชว์เดอะมัสมัสโลออนเอาเอาประธานหายแล้ววันนี้อ้าวเอาวันนี้
เอา โอ้มันจะ อ่าอ่าอ่าการการการมาออกนะครับ
โอ้โอ้โอ้ยังไง
การมาออกนะอ่าคนต่อไปคนต่อไปเชิญเลยครับน้องปาย
น้องปายเชิญครับ
เอา
อ่ะเร็วๆไป
ส่งใบสมัครถึงมาอัสราซิดบ่ได้ดิ
เออ
น้องน้องไปเขาแป๊บนึง
เอาต่อไปน้องก้อยครับน้องก้อยเชิญเลยครับ
ก้อยมาเล
เออ
ย
บอมี่กรรม
สวัสดีครับผมผมเป็นกรรมการ
เออกรรมการด้วย
นี่
สมัคร
ก็ต้องไป
กรรมการ
นะครับ
กรรมการ
แล้ว
ประกวด
เขาเขา
ไปเลยนะไป
ผมเป็นกรรมการ
มันสัญญาแล้ว
อื
ไม่ได้มาสมัคร
ม
คุณคือผู้ออดิชั่น
แล้วต้องไป
คุณมานั่งตรงนี้ได้ยังไง
เออ
ว้าเหรอ
เออ
ฉันเป็นกรรมการ
กรรมการก็ต้องออดิชั่นค่ะ
มันจะเป็นกรรมการได้จังได้นะ
กรรมการต้องออดิชั่นนะ
เชิญค่ะ
ผมนั่งอยู่นี่นะนะ
ไปเลยต่อไปคือน้องก้อยค่ะ
อ่า
เอาแบบ
คิวน้องโบ
เอาแบบ
เว้ยบอกว่ากรรมการอันนี้
เอา
อันนี้เจ้าของรายการนะ
นี่นี่เป็นกรรมการ
อ่ะเอาอ่ะอ่ะ
นี่เป็นเลขา
นี่เป็นโปรดิววี
นัดไป เร็วๆนัดโชว์ความสามารถ
เออ นัดไปไปไป
น้องนัดข้าวสารแลนด์ค่ะ
โอ้ไม่ใช่นะพี่วัน
เอาเออเพชรบ้านแพงเอา
เอาไม่วัดไปใส่หม้อจักที่
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อ่ะน้องนัทเร็ว
เอาดีๆเด้อ
เออเอาดีๆเด้อ
เออ เอาบอกเจ้าของต้องเอาดีๆ
เอาเน้น
เดี๋ยวขอมา
เอาเอาต้องกล้อง
เอาก็เลยจะบริไล่การนี่นี่
เอิญเนี่ยเลขคิวไหนเอิญเนี่ยเอกคิวไหน
เอาน้องคนต่อไปเชิญเลยครับ ผู้ออดิชั่นคนต่อไปเชิญเลยครับ
แต่เราไม่มีโอกาส
มาจากไหนเนาะนี่เนาะเอาคุณก้อยถามหน่อยสิ
วันนี้ง่วงไหม
คุณก็ถาม
บอกไปนี่บอกจะคล้องมาเนี่ย
มันถามตัวเอง
คุณก้อยถ้าคุณง่วงคุณออกจากรายการเราไปได้นะ
ง่วงจริงง่วงนะ
คุณไปนอนก่อนไหมค่อยมาเซ็นสัญญาต่อ
ฮะมันง่วง
ทางรายการจะตัดคุณออกจากกรรมการนะถ้าคุณง่วงขนาดนั้น
กิน กินแล้วง่วงก็คือ พี่พีท
เอา
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
เอาน้องก็จะมาถาม
เอาถามแน่
อยากถามว่า
แนะนำตัวก่อนครับ
แนะนำตัว
เอาแนะนำตัวเลยครับ
เอา
พอแล้ว
สรุปอยากถามหรือว่าอยากแนะนำตัวเนี่ย
พอดี ชื่อนัทมาร้องเพลง
อุ๊ย
มันก็มาจริงใจนี่ล่ะ
ด่ามันที่สุด
เอาจะขำสิคุณ
มาเต็มใจมาลองเลย
น้องขำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขำอะไร พอดีเตรียมตัวมาดีแล้วก็แบบ
เออจริงๆเหรอ
เป็นเป็น
จริงๆเหรอจริงๆเหรอ
เป็นมาแบบนี้ พ่อไม่ไม่ให้ยิ้ม
จริงๆเหรอ
อ๋ออย่าที่บ้านเขา
ไม่ ใช่
อ่าไม่ให้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเหรอเนี่ย
ที่บ้านไม่ค่อยเคร่งเรื่องมารยาทคือว่าคุณธรรมสำคัญฝ่า
เอาทำไมขำล่ะ โอ้ยมาค่าคิดกระเถอใส่กรรมการยังไงนี่
ทำไมมาขากใส่กรรมการอ่ะ
เปียกมันยอดเลยนี่
จะสัมภาษณ์หรือยัง
บอจ้าถาเขาถาซ้อมจ้า
ถามเขาบ่น่ะ
อืม
บอนี่เพิ่นว่าบ่เขารายการแล้วล่ะสิ
เอา
พอดีว่า
อ่าวันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเขาไม่เคร่งเรื่องมารยาทไม่เป็นไร เราให้โอกาสเขา
จะให้ลองได้ยัง
รู้รู้อยู่
พอดีว่าผมก็อยากจะ
อยากลองหรือยังล่ะ
จะลอง
สอบถามนะครับ
ถามอะไร
พอจะมีสักสองร้อยไหมครับ
อะไรนะ
พอจะมีสักสองร้อยไหม
มีสิบล้านสองร้อยไม่ไม่ไม่ให้ยืม
อืม
ถ้าไม่มีเยอะ
จะถามอะไร จะถามอะไรไหมจะร้องแล้ว
เออร้องเลยร้องเลยไม่ถามแล้ว
ให้ให้ร้องได้ยัง
จะปีน
เอาเอาอะไรครับอะไรครับ
มีดนตรีไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
ไม่มีด้วยร้องนะ
ไม่ร้องก็ไม่ต้องร้องสิเชิญ
หัวเฮ็ดอย่างละก็ว่าบ่หัว
เออ
กรรมการคือแรง
กรรมการเนาะมันมาบ่บ่ให้เกียรติรายการเขาเลยนี่จังไดนี่
นัตนา
เห็นว่า เห็นว่ากรรมการขี้เกียจแห้งดี
อันนี้อยู่ในห้องทรงโหวตโหวตได้เนี่ย
อ๋อ
เออเนี่ย
อ๋อ
หมดออกบ่
ไม่ไม่มีดนตรีใช่ไหม
อาเจ้าดนตรีประเภทไหนบอกมาเลย
ไม่
เอาแบบ เอาแบบ
เอาเอา
ภาคเหนือ
เอาภาคเหนือ
แต่
มาตั้งแต่มาถึงคนละคณะบ่นี่
โอ้ยเหนือจากไหนนี่อันนี้มันเหนือนครพนมนี่ดอก
เหนือคือกัน
เอาหนูจะร้องเพลงอะไรทำไมเหนือเนี่ย
ไม่ร้องเพลงจะโชว์ฟอนต์ก่อน
อาโชว์ก่อน
เอาโอเคเอ
เพราะเรามีความสามารถเยอะพ่อแม่เราส่งไปเรียนแบบเมืองนอกแล้วกลับมา
เด เดเด เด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 
เอาก็เป็นอย่างสั้นเหนือแหมเอาเหนือ
เดี๋ยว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 ลูก อันเหนืออะไรเนี่ยลูก
เหนือสุรินทร์พอแล้วไม่เอาอันนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอ
โอ้แน่นะน้องโอ
ซ้อมมาแค่นี้
สวัสดีค่ะพี่ดาว
เอาจะซื้อเอาภาคไหนอีกจะโชว์ภาคไหนอีก
มีอันนึงที่อยากโชว์
โชว์อะไร
สามารถท่องนโมตัสสะถอยหลังได้
มันคือความสามารถสุดพิเศษ
หัวมันจะเฮ็ดอีหยังรู้แล้ว
เดี๋ยวหูเดี๋ยวหูติล่ะ
เอาอย่าฝ่าหัว
เออเออเออไม่รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้
อุตส่าห์น่าคิดมาไหนดิ
มันกับพวกคำแล้วเขากันดังมือเขากับเบิร์ขึ้นเสือแหละครับมันสิเฮ็ดต่อไปเพราะว่ามันเฮ็ดคือกันแน่นอน เปิดประตูให้มันมันขับมันสิถอยหลังนะ จะท่องถอยหลังเหรอ
ผู้เขาสมัครคนใหม่มาแล้ว
ออดิชั่นเหรอใช่ไหม
อ่า คุณชื่ออะไรครับผม
ไม่ใช่อะไรครับ
มาออดิชั่น
อ่ะเดี๋ยวจะซ้อมแล้วเพราะว่า
อ้าว
<laughs>
ไม่เข้า
สุดท้าย
โอ้ยคิวนะมันเบรก
ปิด ปิดรายการเลยครับผม
เอาปิดรายการเลยครับปิดรายการเลยตูน
ปิดรายการ อ่าปิด
ปิดรายการเลยครับเพราะว่า
เดี๋ยวเราเหลือฉากไหนนะไอ้บทนี้
อ่าปิดรายการหน่อย ปิดอะไรให้หน่อย
เอาลำลาพี่น้องครับลำลาแล้วเด้อรายการเฮาถึกสั่งปิดแล้ว
ได้ เวลา
ถึงแบน
สมควรแล้ว